งานค่ะ <laughs> นี่ขนาดร่วงเล็กน้อยนะคะ นี่คือการเริ่มต้นนะคะทุกคน โอ้ยทีนี้ขอตัวกวาดใบไม้แป๊บใบไม้ ช่วยแม่ ดูหมูเดี๋ยวดู ง่วงนอน ฮะ Was möchtest du? มากวาดใบไม้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวทีนี้จะพาไปเก็บถั่วนะคะ กวาดใบไม้เสร็จเรียบร้อยละมันไปต้นไหนก็ร่วงเลย ปีนี้แบบเม็ดใหญ่มากเลยทุกคนอวบ เต็มเลย นั่นน่ะ ไม่ใช่สีใบไม้อย่างเดียวนะคะเนี่ย ถั่วด้วยนะคะเนี่ย ดีจอมกวน มาเก็บถั่วค่ะ ลิลลี่มาเก็บถั่วช่วยแม่แล้ว แล้วเข้ามา Komm zu mir Komm zu Mama helfen โอ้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 นู่นน่ะ ลิลลี่ ปีนต้นไม้ เมื่อเช้านี้ลม ลมพัดแรง ฝนตก แต่ไม่ได้ตกหนักมากนะคะ ก็เลยพัดร่วง <laughs> นิงก็จะรอช่วงแบบนี้แหละ รอให้ลมพัด แล้วเราค่อยมาเก็บ นี่ ต้นหน้าบ้านยิ่งร่วงเยอะทุกคน นั่นน่ะ อือหือ เออถือซะว่าได้เก็บเห็ด เก็บถั่วแทน นายช่างใหญ่ สุดหล่อแซ่ฮึบ <laughs> ทำอะไรคะ
Ja, das mal wüsste.
<laughs> ไปต้นหน้าบ้านค่ะ ต้นหน้าบ้านร่วง ร่วงเยอะ ต้นหน้าบ้านอยู่นู่น มันก็อยู่ตรงติดถนนนะคะทุกคน ถ้าหน้าบ้านจริงอ่ะ บ้านจะอยู่ตรงโน้นเนาะ บ้านก็ติดถนน อันนี้ก็ <laughs> เรียกว่าข้างบ้านดีกว่าเนาะนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นถนน นี่เพื่อนบ้าน อู้ร่วงเต็มเลย เฮ้ย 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 นี่ ปีนี้ก็ดกอีกแล้ว แต่ว่าเม็ดใหญ่มากเลย โอ้ร่วงมาทั้งพวง ค่อยเอาไปแกะ นี่ นี่ ที่หนิงเอาไปทำขนมอะค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้จะพาทำ เรื่อยๆ ช็อกโกแลตลาฟาเอโล <laughs> โอ้เยอะเต็มไปหมดเลยนู่น นี่ มาค่ะแล้ว ใครอยากได้มาเก็บเลย ถั่วดีมีประโยชน์แต่แกะยาก แกะยากนิดนึง เดียวนะคะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวค่อยร่วงอีก อย่าเพิ่งร่วงนะลูก ข้างหน้าบ้านมีคนเก็บแล้วค่ะ เออให้ร่วงมาให้คนเก็บ <laughs> ตอนแรกหนิงเห็นอยู่ ต้นพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าแล้วนู่นเห็นไหม ตรงโน้นเป็นภูเขานะ บ้านที่หนึ่งหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ต้นต่อมา <laughs> เพียบเลย โอ้ยดกมากนี่ร่วงเต็มเลยทุกคน เยอะเลย นี่อีกนู่นน่ะ ขนาดเพิ่งเริ่มร่วงนะคะเนี่ย วันนี้เพิ่งเริ่มร่วงจริงจัง เต็มเลย เอ้ยดีอ่ะ เดี๋ยว หาสูตรทำขนมเยอะๆ โอ้ย นั่งก่อน นี่อยู่ล้อมรอบก็ยังมีถั่ว เพราะว่าข้างหน้าเป็นต้นถั่ว โอ้โห นี่ขนาด เก็บที่แบบเพิ่งร่วงนะทุกคน ยังไม่ร่วงหมดนะคะ โอ้โห แต่ ดูเยอะๆเนี่ยที่ทีหนึ่ง ปอกเปลือกไปกระเทาะเปลือกนี่ ใช้นี่ กระเทาะเปลือก ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ที่เอาไปทำขนมวันนั้นนะ <laughs> ดูเปลือกที่กระเทาะ เยอะกว่าถั่วมันหนามากเลยทุกคนนี่ เนี่ยไม่น่ามันแพง เนี่ยก็จะ กว่าจะได้ แต่มันมีมีที่บีบอยู่นะคะ บีบมันเจ็บมือ ที่บีบที่ซื้อมา มันสู้ค้อนนี่ไม่ได้ ทุบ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 แล้วก็แกะออกมา โอ้ยเม็ดอย่างอวบอันเลยอ่ะ เดี๋ยวหา ลินลี่ปีนต้นไม้ มันเหมือนเปลือกเอ่อหุ้มใยใยเขาเรียกว่าอะไร ใยบางๆที่หุ้มถั่วมันเหมือนถั่วลิสงเลยค่ะ เอา แต่ความแข็งมันจะแข็งกว่า มันไม่ยุ่ย มันกรอบกรุบ ก็ต่างกันเนาะ พอดูเปลือกสิเปลือกมันแข็งมาก นี่ เอ่อ ที่ที่แบบเขาว่าเอาไปทำช็อกโกแลตลาฟาเอโลเนี่ยว่าเขาแบบมีเครื่อง เครื่องแบบบดบดบดอะไรเงี้ยเนาะ อืม อร่อยมากทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายถ้าใครอยากได้ก็มาเก็บไปเลยค่ะเยอะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก็ร่วงเต็มเลยนะคะทุกคนไว้มาเก็บถั่วด้วยกันใหม่ค่ะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะบ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะมีความสุขมากๆเอาฟีดาเซเฮนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย